สวัสดีครับนักเรียนในคลิปนี้เราก็จะมา พิสูจน์นะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีกับความยาวโฟกัสของกระจกโค้งเว้านะครับ ตามรูปนะครับเราก็สมมุติว่ามี แสงตกกระทบนะครับ incident ray นะครับแสงที่มาตกกระทบกับกระจกเว้านะครับแล้วก็มีการสะท้อนนะครับ ตัดแกนมุขสำคัญนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแกนมุขสำคัญ แกนมุขสำคัญนะครับ ตัดแกนมุขสำคัญณจุด F คือจุดโฟกัสนะครับซึ่งระยะ FP นะครับระยะ FP ตรงนี้ก็คือความยาวโฟกัสนะครับจุด F คือจุดโฟกัสนะครับ แล้ว ในส่วนโค้งตรงนี้สมมุติว่ามี จุดศูนย์กลางความโค้งคือที่จุด C นะครับถ้าเราลากจากจุด C ไปตัดกับ ความโค้งหรือส่วนโค้งที่เป็นส่วนโค้งของวงกลมตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นรัศมี R นะครับซึ่งสมบัติของ โค้งวงกลมนะครับเราพบว่า รัศมี R นะครับจะตั้งฉากกับเส้นรอบวงตรงนี้นะครับนี่เป็นตั้งฉากเพราะฉะนั้นรัศมี R ตัวนี้จึงทำหน้าที่ เป็นเส้นตั้งฉากหรือ normal line นะครับ normal line ตัวนี้เป็นเส้นตั้งฉากนะครับโดยมี มุมตกกระทบก็คือมุมระหว่างรังสีตกกระทบ กับ normal line ที่เป็นมุมเซตานะครับจากกฎการสะท้อนเราพบว่า มุมตกกระทบตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับมุมสะท้อนนะครับมุมสะท้อนก็คือมุมระหว่างรังสีสะท้อน กับเส้น normal line ตรงนี้เป็นมุมสะท้อน นะครับกฎการสะท้อนบอกว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาที่แกนมุขสำคัญกับรังสีตกกระทบนะครับ incident ray กับแกนมุขสำคัญนะครับขนานกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เส้นตัดที่เป็นรัศมี R ตัวนี้นะครับ รัศมี R ตัวนี้เส้นตัดเส้นคู่ขนานตัวนี้เราก็จะได้มุมเซตาตัวนี้ กับมุมเซตาตัวนี้มีค่าเท่ากันเนื่องจากว่าเป็นมุมแย้งกันนะครับ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้ปั๊บแสดงว่ามีมุม3มุมนี้เท่ากันนะครับมุม1มุม2มุมตกกระทบมุมสะท้อนแล้วก็มุมแย้งนะครับมีค่าเท่ากัน นะครับถ้าเราดูสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยม CFX ตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยม CFX เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับโดยที่มุม มีมุมที่ฐานเท่ากันนะครับเซตาตัวนี้มุมที่ฐานเท่ากันแล้วก็มีจุดยอดอยู่ที่มุม F ตรงนี้นะครับ นี่คือจุดมุมยอดนะครับก็คือมุม F ตรงนี้นะครับจากสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเราพบว่าด้านประกอบมุมยอดคือด้าน CF นะครับกับด้าน FX นี้มีค่าเท่ากันอันนี้คือสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าด้าน CF นะครับ ซึ่งเป็นด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับก็คือด้าน CF เนี่ย มีขนาดเท่ากับด้าน FX นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่า แสงตกกระทบ ในบริเวณที่อยู่ในแนว ใกล้ๆกับแกนมุขสำคัญในแนวขนานนี้เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆจนกระทั่งแสง มาตกกระทบในแนวแกนมุขสำคัญณจุด P นะครับจุด P นี่ก็เป็นจุดยอดของ กระจกโค้งเว้านะครับ ก็ จะได้ว่า หรือว่าถ้านะครับถ้า x นั่นเองนะครับถ้า แสงตกกระทบที่จุด P เราก็จะได้ว่าหรือ x เข้าใกล้ P นะฮะถ้า x เข้าใกล้ P จะได้ว่าเซตาเท่ากับ0นะครับ แล้ว เราก็จะได้ว่า fx นะครับด้าน fx เนี่ย จะเท่ากับด้าน fp นะครับซึ่งด้าน fp เนี่ย มันก็คือความยาวโฟกัสนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าด้าน CF เนี่ยซึ่งมีค่า เท่ากับด้าน fx เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับความยาวโฟกัสเช่นกันนะครับทีนี้จากรูปนะครับจากรูปเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราลากเส้น CP ตรงเนี้ยนะครับเส้น CP ตรงเนี้ยคือรัศมี R เช่นกันนะครับ แต่นี้ก็คือเส้นรัศมี R ด้าน CP นะครับ C เพราะฉะนั้นเราบอกว่า CP นะครับจากรูปนะ จากรูปเราก็จะได้ว่า CP นะครับ ด้าน CP นะครับเท่ากับด้าน CF บวกกับด้าน FP อย่างนี้นะครับ CP นะครับซึ่งก็คือรัศมีของ วงกลมอันนี้นะครับเท่ากับ CF ด้าน CF บวกด้าน FP นะครับซึ่งด้าน FP ก็คือความยาวโฟกัสด้าน CF ก็คือความยาวโฟกัสนะครับส่วน CP ก็คือรัศมี R นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า R เท่ากับ 2F นะครับหรือความยาวโฟกัสของกระจกโค้งเว้าอันนี้ก็คือเท่ากับ F เท่ากับ R ส่วน 2 นะครับ สรุปก็คือถ้า วงกลมหรือกระจกโค้งเว้ามีรัศมีเป็น R นะครับ เพราะฉะนั้นจุดโฟกัสที่จุด F จะมีระยะห่างจากจุด P ซึ่งเป็นจุดยอดของกระจกเว้านะครับ เราเรียกว่าเป็นความยาวโฟกัสนะครับ จะมีเท่ากับค่าเท่ากับรัศมี R ส่วน 2 นั่นเอง